สวัสดีครับ เถ้าแก่เนี๊ยะอีซูซุพระนครสาขารามอินทรา วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ส่งถึงบ้านบริการถึงที่ กับ isuzu มิวเอ็กซ์ รุ่น Active สีบรอนซ์เงิน ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ลูกค้าอาชีพค้าขายอยู่จันทบุรี วันนี้ส่งมอบรถถึงที่นะครับ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถง่ายๆกับเถ้าแก่เนี๊ยะ ส่งถึงบ้านบริการถึงที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถกับเถ้าแก่เนี๊ยะได้ครับ คันนี้เดินทางไปที่จันทบุรีนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่จันทบุรีนะครับ ออกเดินทางกันเลย ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับ ที่ไว้วางใจและให้เถ้าแก่เนี๊ยะดูแลเรื่องรถนะครับ ใครสนใจนะครับ อย่าลืมทัก inbox หรือส่งข้อความมาได้นะครับ เถ้าแก่เนี๊ยะยินดีให้บริการทุกเคสครับ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส สวัสดีครับ